ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับมาเนสในรายการคล็อปทางช่องใจรีและรายการแชร์นะครับ วันนี้เราจะติดตามครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องนะครับ ไปผ่อน iPad ที่ร้าน Banana ไอ ที สาขาเซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเป็นการผ่อนที่ใช้บัตรประชาชนเพียงแค่ใบเดียว แล้วก็เอกสารทางด้านการเงิน statement นั่นนี่อะไรเงี้ย คือไม่ต้องใช้บัตรนะครับ ไปดูกันว่ามันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องคนนั้นนะครับ นั่นก็คือพี่หลงครับเย้
ครับ
ครับผม แล้วก็ผู้โชคดีของเรานะครับ ก็คือลูกสาวของพี่หลงนั่นเองน้องนันนะครับ ซึ่งก็เป็นการเอ่อลงทุนทางการศึกษานะครับ หรือว่าทางการ Netflix ก็ไม่รู้นะ ทางการซีรีส์ <laughs> ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าขั้นตอนมันจะเป็นอย่างไร แล้วมันทำได้จริงไหม แล้วมันจะเป็นที่จะต้องมาถึงสาขานี้ไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่อำเภอที่เราอยู่อ่ะ ก็คืออำเภอน้ำยืนอ่ะก็มีสาขานี้อยู่เดี๋ยวมาเอ่อเฉลยทั้งหมดนะครับ ในตอนท้ายหรือตอนช่วงกลางของคลิปนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่สาขาครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Banana Central อุบลแล้วนะครับ ก็สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วที่ว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียว เอ่อ หมายถึงว่าไม่ผ่อนแบบไม่ต้องใช้บัตรอะไรเงี้ย มันจะเป็นสงวนสิทธิ์เฉพาะนักศึกษาเท่านั้นนะครับ คำว่านักศึกษาก็คือเรียนปริญญาตรีโทเอกอยู่อะไรเงี้ยนะ ส่วนถ้าเป็นประชาชนบุคคลทั่วไปอะไรเงี้ยที่มีเงินมีงานประจำมีเงินเดือนเข้าบัญชีนะครับ ก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวให้เจ้าหน้าที่ที่ Banana ไอ ที ให้เขาไปเช็คแบบเครดิตบูโรอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอเช็คอยู่นะ ถ้าผลผ่านก็น่าจะต้องไปขอเอกสารแบบ statement อะไรจากธนาคารเพิ่มมั้งไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาบอก
เคยทำบัตรเครดิตใช่ไหม
โอเคครับผมตอนนี้เรากลับมาที่ Banana น้ำยืนเย่ซึ่งมีสินค้าแล้วก็สามารถผ่อนได้นะครับ <laughs> แต่ประเด็นตอนนี้ก็คืออีสินเชื่ออะไรที่มันยื่นผ่าน ผ่าน Banana มันชื่อว่า True อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ มันอุ้ยผมงอก <laughs> มันมันไม่ผ่านนะครับ เราก็เลยต้องไปหาสรรหาวิธีอื่น ๆมา มาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ว่านั่นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ เพราะว่าสมมุติว่า จะซื้อมันก็คือ iPad Air ห้า ซึ่งก็ออกมานานสักพักแล้วก็คงไม่มีใครอยากจะรู้แล้วว่าสเปคมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออตอนนี้สิ่งที่เราอยากรู้ก็แค่ว่าสมมติเราเป็นคนน้ำยืนหรือว่าใกล้เคียงอะไรเงี้ยอยากจะซื้อ iPad ด้วยการผ่อนเอ่อผ่านผ่าน Finance นะไม่ใช่ผ่อนตรงนะผ่อนตรงเขาก็ไม่รับเหมือนกันอะไรเงี้ยจะสามารถไปซื้อที่ไหนได้บ้างอะไรเงี้ยเออก็ที่นี่เลยครับเย่ไม่มีสปอนนะครับไม่เคยมีสปอนมีสักทีสปอนสปอน <laughs> บานาน่าน้ำยืนนะครับอยู่ตรงที่ข้างๆตึกไทยเสงอ่ะเออเยื้องๆธนาคารกรุงเทพ ใช่ไม่มีสปอน <laughs> ยืนยันโอเค <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe กลับไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ